นี่ไม่ใช่บรรยากาศภายในคลับเฮาส์ค่ะ แต่ว่าเราอยู่ภายในบ้านเดี่ยวนะคะ เรียกว่าคฤหาสน์ก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ แปดร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ที่นี่คือ The Palazzo กรุงเทพกรีฑาค่ะ การกลับมาในรอบ ห้า ปีของแบรนด์ The Palazzo นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์บ้านเดี่ยวระดับ flagship นะคะ หนึ่งใน Majestic Collection ของ AP Thailand ค่ะ งานดีไซน์ภายนอกนะคะ สะท้อนความภาคภูมิใจที่สามารถส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้ค่ะ ส่วนฟังก์ชันภายในก็ดีไซน์ให้ออกแบบตอบโจทย์การอยู่อาศัยได้ทุกๆเจเนอเรชันของครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ หญิงและ Iconic Living จะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการนี้กันค่ะ นี่คือแบบบ้าน Ambrosine ค่ะ พื้นที่ใช้สอย แปดร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ คอนเซปต์ในการออกแบบมีการผสานสถาปัตยกรรมโบซาค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจในการออกแบบของเขานะคะ ก็มาจากสถาปัตยกรรมยุโรปในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วก็ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ แต่ว่ามีการลดทอน detail ต่างๆนะคะ เพื่อให้ดูมีความเป็นโมเดิร์นขึ้นมาค่ะ ทางเข้าหลักของบ้านจะเป็นซุ้มโค้งทรงสูงค่ะ ดูเหมือนโถงทางเข้าสถานที่สำคัญต่างๆในยุโรปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาศาลหรือว่าหอสมุดนะคะ ก็จะทำโถงทางเข้าลักษณะแบบนี้ค่ะ มีการใช้เสา colonnade นะคะ มาเว้นช่องเปิดให้มีความสมมาตรค่ะ พื้นผิวภายนอกจะเป็น stone surface นะคะ ในเฉดสี warm tone เพิ่ม contrast ด้วยบัวสีเทา แล้วก็งานเหล็กดัดตามหน้าต่างกับระเบียงค่ะ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเขาจะออกแบบเป็น U shape นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถทำเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะทำเป็นสวนด้านหน้าบ้านได้ ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นการเชื่อมโยงพื้นที่ธรรมชาติกับการอยู่อาศัยภายในบ้านให้เชื่อมถึงกันได้อย่างลงตัวค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะมีพื้นที่จอดรถในร่มเพดานสูงค่ะ สามารถจอดรถได้สูงสุดถึง แปด คันเลยนะคะ จอดรถคันใหญ่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี หรือว่ารถ เอ็ม พี วี จอดได้สบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีทางลาดที่สามารถเชื่อมเข้าตัวบ้านได้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้งานกับรถเข็นเด็ก รถเข็นผู้สูงอายุ หรือว่าเข็นกระเป๋าเดินทางเข้าบ้านก็สะดวกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันค่ะ ประตูทางเข้าหลักของบ้านนะคะ จะเป็นประตูบานคู่ค่ะ พอเดินเข้ามาจะเจอกับโถงต้อนรับของบ้าน จุดนี้เราสามารถมองเห็น courtyard ทางด้านซ้ายมือได้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นฟังก์ชันต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกที่เป็นแบบ formal นะคะ ถัดเข้ามาค่ะ จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกหรือว่า powder room ค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดฟังก์ชันอื่นๆได้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนด้านหลังของหญิงนะคะเป็น Elderly Bedroom ค่ะ ออกแบบห้องนอนนี้รองรับการใช้งานสำหรับผู้สูงอายุนะคะ พื้นจะมีความพิเศษนะคะ เป็น Ultra Engineering Wood นำเข้าจากประเทศเบลเยียมค่ะ การออกแบบฟังก์ชันภายในนะคะ ก็ปลอดโปร่งแล้วก็อยู่สบาย เชื่อมต่อพื้นที่ภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านถึงกันได้ง่ายค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีห้องน้ำที่ออกแบบเป็นประตูบานสไลด์นะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยจะมีความกว้างเป็นพิเศษ ใช้งานกับรถเข็นได้ง่ายค่ะ ฟังก์ชันในห้องน้ำนะคะ ก็ออกแบบสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่ามีราวจับช่วยพยุงตัว แล้วก็มีปุ่มฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ Grand Living Space ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ เชื่อมโยงพื้นที่ชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ไว้ด้วยกันด้วย Double Volume ค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ เราสามารถดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานทั้ง Living Area แล้วก็ Dining Area ให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ จุดนี้นะคะเราสามารถวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สิบถึงสิบสอง ที่นั่งได้เลยค่ะ และการออกแบบในแนวคิด Biophilic ค่ะ ที่เชื่อมโยงความเป็นธรรมชาติให้เข้ากับการอยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์บ้านตัวอย่างที่มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว รวมถึงด้านนอกบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่สีเขียวทั้งด้านหลังบ้าน แล้วก็ด้านหน้าบ้านที่เป็น courtyard ค่ะ เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะนั่งเล่นนั่งดูทีวี หรือว่านั่งรับประทานอาหารบริเวณนี้ก็สามารถมองเห็นพื้นที่ธรรมชาติด้านนอกบ้านได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าการดีไซน์ให้มีพื้นที่กระจกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังบ้านแล้วก็ด้านหน้าบ้านค่ะ รวมถึงด้านบนด้วยนะคะ บวกกับฝ้าเพดานที่สูงแบบ Double Volume ค่ะ เลยทำให้จุดนี้ค่ะ มีลักษณะคล้ายๆกับเรือนกระจกนะคะ สอดคล้องกับแนวคิด Biophilic นะคะ ที่เชื่อมโยงความเป็นธรรมชาติกับการอยู่อาศัยไว้ด้วยกันค่ะ ต่อเนื่องจาก Grand Living Space ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับการจัดฟังก์ชันอื่นๆได้ค่ะ ทำเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเช้าเบาๆ หรือว่าในตอนเย็นนะคะ ก็ปรับเป็นบาร์เครื่องดื่มค่ะ ยกเสิร์ฟที่โต๊ะรับประทานอาหารได้เลย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราสามารถ enjoy กับครอบครัวได้นะคะ บริเวณนี้ทั้ง living area dining area แล้วก็มุมเตรียมอาหาร หรือเวลาเพื่อนๆมาปาร์ตี้นะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่บริเวณนี้ร่วมกันได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ยังมี space สำหรับวางตู้เก็บไวน์ได้ด้วยค่ะ ห้องครัวค่ะ ซึ่งเป็นครัวไทยแยกส่วนนะคะ ในนี้เราสามารถดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานได้ครบถ้วนเลยค่ะ Built-in ชุดครัวเป็น U shape ได้สบายค่ะ แล้วก็มี island วางตรงกลาง ซึ่งสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ สองถึงสาม คนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเก็บของเยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่หญิงชอบมากๆ การดีไซน์ครัวที่นี่มี storage นะคะ หรือว่าเป็นห้องเก็บของ เก็บอาหาร หรือว่าเก็บเครื่องใช้ต่างๆ ภายในครัวได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อไป Service Area นะคะ จุดนี้จะมีห้องซักรีดนะคะ แล้วก็มีห้องผู้ช่วยดูแลบ้านอีก สอง ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำแยกส่วนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้าออกบ้านอีกหนึ่งจุดค่ะ เชื่อมไปพื้นที่จอดรถนะคะ และโครงการก็จะให้เป็นประตูบานคู่มาพร้อมกับ digital door lock ค่ะ ซึ่งบ้านที่นี่นะคะเขาก็จะมีระบบ Smart Home แล้วก็ Smart Security ค่ะ รวมถึงมี video doorbell ให้ด้วยค่ะ สามารถพูดคุยกับคนที่อยู่ภายนอกบ้านได้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ห้องเก็บรองเท้าค่ะ ซึ่งเราสามารถดีไซน์เป็นห้องเก็บรองเท้าสวยๆได้แบบบ้านตัวอย่างค่ะ หญิงดูคร่าวๆแล้วนะคะ น่าจะเก็บรองเท้าแสนรักของเราเนี่ยได้กว่าร้อยคู่เลยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น สอง แล้วนะคะ จุดนี้จะเป็น Common Area ซึ่งได้พื้นที่ที่กว้างมากเลยค่ะ สามารถดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งทำงาน หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวค่ะ จะเห็นว่าการใช้พื้นที่นะคะ เขาจะมีการเชื่อมโยงกันชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ถึงกันด้วย Double Volume ค่ะ ถ้ามองผ่านหน้าบ้านออกไปนะคะ ก็จะเห็น courtyard ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ส่วนถ้ามองด้านขวามือเนี่ย ก็จะเห็น Double Volume แล้วก็มองลงไปที่ Grand Living Space ด้านล่างได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดินตามโถงมานะคะ ก็จะมีมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งตามแปลนบ้านเนี่ยทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ค่ะ บรรยากาศดีแบบนี้ค่ะ คุณภาพอากาศก็ต้องดีด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านของที่นี่เขาจะมีระบบเติมออกซิเจนอัจฉริยะค่ะ ที่สามารถช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลาที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ค่ะ นี่คือ Grand Master Bedroom ค่ะ หรือว่าห้องนอนใหญ่สุดของบ้านหลังนี้นะคะ ภายในเนี่ยเราสามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น private living มุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวนะคะ และโซนนอนเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่มากกว่า king size ได้เลยค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะ เชื่อมต่อกับระเบียงส่วนตัวที่สามารถมองลงไปเห็น courtyard ด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ โซนนี้จะเป็นพื้นที่ walk-in closet ค่ะ เชื่อมต่อกับ Walk-in Closet นะคะ หรือว่าห้องแต่งตัว ซึ่งมีพื้นที่กว้างเหมือนกันค่ะ เราสามารถจัดเป็นมุมแต่งตัวได้ครบถ้วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Built-in ตู้เสื้อผ้าได้หลายจุดเลยนะคะ แล้วก็เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆค่ะ ตรงกลางนะคะ เราสามารถวาง island ค่ะสำหรับเก็บ Accessory หรือว่าเครื่องประดับต่างๆได้ค่ะ ใช้งานได้สะดวกนะคะ รวมถึงมีโต๊ะเครื่องแป้งจุดนี้ค่ะ ก็ทำให้การใช้งานลงตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ Master Bathroom ค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวของ Grand Master Bedroom นะคะ ซึ่งออกแบบได้ดีแล้วก็ลงตัวค่ะ ทั้งเรื่องของช่องแสงที่แสงสว่างจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาภายในได้อย่างทั่วถึงค่ะ และดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือครบถ้วนนะคะ มีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะคะ สามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ สอง คนค่ะ แยกโซนการใช้งานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของห้อง shower เนี่ยจะมี hand shower แล้วก็ rain shower รวมถึงที่นั่งอาบน้ำไว้ให้ค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ สุขภัณฑ์ทั้งหมดนะคะก็จะให้แบรนด์ Villeroy and Boch ค่ะ แล้วก็จะมีbathtub หรือว่าอ่างอาบน้ำให้เรามาแช่ตัวผ่อนคลายสบายๆนะคะ หลังจากทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวันค่ะ แบบบ้าน Ambrosine นะคะ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งมุมค่ะ จะได้ความโปร่งแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ รวมถึงเขาจะมีช่องเปิด สองถึงสาม จุดนะคะ อย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็น Junior Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนรองจาก Grand Master Bedroom ค่ะ ได้ฟังก์ชันครบถ้วนเหมือนกันค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ จะมีช่องแสงที่เป็นลักษณะโค้งค่ะ ตำแหน่งเดียวกับประตูหลักเข้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นประตูที่มีซุ้มโค้งเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนฟังก์ชันด้านในนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม โซนค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนนอน แล้วก็เป็นโซน walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวที่มีbathtub ให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ สาม และก็ห้องนอนที่ สี่ จะอยู่โซนทางด้านหลังบ้านนะคะ ทุกห้องจะมีพื้นที่กว้าง มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ walk-in closet ด้วยค่ะ ที่นี่จะมีบ้านเพียงแค่ ยี่สิบสาม ยูนิตค่ะ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยให้มาครบเลยนะคะ ด้านหน้าโครงการพอขับรถเข้ามาค่ะ จะเจอกับวงเวียนน้ำพุ ซึ่งตรงนี้จะมีรูปปั้นเทพีอโฟรไดต์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความงาม แล้วก็ความสุขค่ะ ด้านหลังของหญิงค่ะ จะเป็นพื้นที่คลับเฮาส์สูง สอง ชั้นนะคะ ซึ่งการออกแบบนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลองปาแลค่ะ เป็นอาคารชื่อดังของยุคโบซานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำแซนนะคะ กับถนนชองเซลิเซ่ค่ะ ที่สไตล์การออกแบบของเขาจะมีการนำเหล็กสีดำค่ะ มาสอดแทรกในการตกแต่งซุ้มโค้งต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นช่องแสงที่ส่องเข้าไปด้านในคลับเฮาส์ค่ะ ด้านในจะมีสระว่ายน้ำที่แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้ แล้วก็จะมีโซน indoor ให้ด้วยค่ะ ภายในก็จะมีโถงรับรองเพดานสูงปลอดโปร่งค่ะ พื้น custom ลายกระเบื้องขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะ เชื่อมต่อกับลาวจ์ที่สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำ ชั้น สอง จะมีห้องรับรองแล้วก็co-kitchen ที่จองแบบเหมานะคะ ใช้สำหรับจัดปาร์ตี้เล็กๆได้ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบเทปันยากิค่ะ นั่งดูเชฟทำอาหารสดๆได้เลย มี mini theater แบบ ห้า ที่นั่งจองใช้งานได้แบบส่วนตัวค่ะ แล้วห้องฟิตเนสของเขาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เทคโนโลยีให้มาครบเลยค่ะ พร้อมกับ Fall Detector System นะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะแจ้งเตือนไปที่เจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเลยค่ะ ส่วนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยก็จะดูแลแบบขั้นสูงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ The Palazzo กรุงเทพกรีฑานะคะ location ของเขาก็จะอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ หรือว่าซอยศรีนครินทร์ร่มเกล้า สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งซอยนี้นะคะจะมีแต่บ้านระดับ high-end ทั้งนั้นค่ะ ถ้าจะเข้าเมืองนะคะก็ใช้ถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด หรือว่าถนนกรุงเทพกรีฑาค่ะ เชื่อมไปถนนศรีนครินทร์ไปถนนพระรามเก้า หรือจะใช้ทางด่วนศรีรัตน์ก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เขตพื้นที่ อี อี ซี ค่ะ สามารถเดินทางเชื่อมไปจังหวัดทางภาคตะวันออกได้ง่ายค่ะ ใกล้ๆกับโครงการนะคะ ก็จะมี Community Mall รองรับการอยู่อาศัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Little Walk Nirvana Posh นะคะ หรือว่าจะไป Marketplace ก็ไม่ไกลค่ะ ตอบโจทย์ครอบครัวที่มีเด็กๆในวัยเรียนนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายที่เลยค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง แล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ The Palazzo กรุงเทพกรีฑาค่ะ มีการตีความหมายของคำว่า Palazzo ออกมาได้โดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะ ด้วยสถาปัตยกรรมแบบโบซานะคะ ที่มีความวิจิตรงดงาม ผสานแนวคิดแบบ biophilic ค่ะ ที่ดึงความมีชีวิตชีวา ให้เข้าสู่คฤหาสน์หรูโครงการนี้ได้อย่างลงตัวค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่หน้าบ้านไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ ซึ่งที่นี่จะมีแบบบ้านให้เลือก สี่ แบบด้วยกัน พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ใครที่กำลังมองหาคฤหาสน์หรูหลังใหญ่บนทำเลกรุงเทพกรีฑานะคะ แวดล้อมไปด้วยโครงการระดับ high-end แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตครบถ้วนเลยค่ะ สามารถนัดหมายมาเยี่ยมชมโครงการได้แบบ Exclusive ได้เลยค่ะ